สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับเพื่อนๆในวิดีโอแกะของลองใช้นะคะ วันนี้จะมานำเสนอตัว cushion ตัวใหม่ของ Lancôme นะคะโบก็ตื่นเต้นอยากจะลองนะคะ ก็เลยสั่งมาลองว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวโบจะอ่านตามกล่องเลยนะคะ ว่าในกล่องเขาเขียนว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็น cushion compact แบบน้ำนะคะ ให้ look ที่ดู fresh dewy แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ก็ยังให้น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีความ glow ด้วยในตัว ตัวนี้มี SPF 23 นะคะ PA++ นะ โบชอบตรงที่เขาจะบอกว่า coverage ประมาณไหนนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า coverage ปานกลางนะคะ ข้างกล่องเขาบอกอะไรมาอีกนะคะ นอกจากที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะให้ความ glow ให้ความชุ่มชื้น และยังให้ความ dewy แล้วนะคะ เขาบอกว่า Lancôme เนี่ยได้ สร้างตัวรองพื้นตัวนี้ cushion นะคะมาเพื่อตอบโจทย์ สำหรับคนที่แบบต้องการความบางเบา แต่ยังต้องการการปกปิดแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ตัวนี้ อยากจะบอกว่ามันมีแค่4สีเท่านั้นเองนะคะ ที่โบเคยลองสวอชนะคะ ก็คือเบอร์ 03 กับ 04 เบอร์ 03 เนี่ย มันออกไปทางเบจชมพู น้ำตาลประมาณนี้เลยแบบเข้ม และเบอร์ 04 กลับอ่อนกว่า เบอร์ 04 ออกไปทางเบจน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งก็คือประมาณโบเนี่ยใช้ได้ เขาพูดถึงในเรื่องการปกปิดนะคะ ว่าสามารถที่จะบิวได้คือจากปกปิดน้อยไปปกปิดปานกลางได้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดู packaging กันบ้างดีกว่าเนาะ ตัวนี้โบมี packaging เป็นแบบ refill นะคะ แล้วก็แบบเต็มอันนี้เดี๋ยวโบจะให้ดูในรูปนะ ตัวนี้เป็นแบบ refill นะคะ เขาก็จะมากับตัวฟองน้ำตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยแบบลอง tap ๆดูแล้วนะ จากนั้นก็มาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มันคล้ายๆกับ cushion ทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะ ดูชุ่มชื้นกว่านะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ข้างในนะ เขาก็มีซีลมาอะไรให้อย่างดีนะ แต่ว่าราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะคะ ราคาที่เป็น compact เลยเนี่ยก็ประมาณ 39 ยูโรนะคะ ส่วนราคาที่เป็นแบบ refill ก็ประมาณ 29 ยูโรก็คือห่างกัน 10 ยูโรก็ประมาณ ห่างกัน 300 กว่าบาทนะคะ อันนี้แบบเติมมันไม่มีกระจกนะ ลำบากไหมโบต้องดูกระจกในกล้องนะคะ เดี๋ยวโบมา ลองกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพผิวก็อย่างที่เห็นเลยว่า รอยสิวรอยแดงรอยดำสารพัดรอยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเขาจะปกปิดได้ประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวโบก็แทปออกมาเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะทาข้างขวาก่อนนะ ข้างซ้ายเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ทาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกแบบเย็นนะ เย็น ชอบอีพับมาหนามคือแบบมันนิ่มมากแล้ว มันเหมือนเพิ่ม ในการปกปิดนะคะ แท็บครั้งที่2โบก็จะมาลงที่หน้าผากนะคะ หน้าผากเนี่ยไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่แต่ว่าหน้าผากโบจะแบบสีคล้ำนิดนึง ใต้ตานะคะ เปลือกตาลงไปให้หมดเลย ตัวนี้คือแบบชั้นแรกนะเห็นไหมมันเฮ้ย มันดูโอเคนะมันแบบดูเบามากเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยไม่แบบดิววี่มากมายหลังจากที่ทาแล้วนะคะ อันนี้คือแบบ รอยสิวรอยอะไรและหลังจากทาแล้วก็แบบเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือลง2ชั้นนะคะมันยังให้การปกปิดโอเคนะคือแบบตอนนี้คือแบบมาเป็นระดับ ปกปิดปานกลางแล้วนะคะ ชอบให้ความรู้สึกที่แบบเบามากเดี๋ยวลองแตะ นะ มันชุ่มชื่นนะคะ ติดมาที่มือนิดหน่อยนิดหน่อยอีกข้างหนึ่งนะคะเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปลงมาแล้วนะคะทั้งสองข้างเป็นยังไงบ้างโบพอใจนะคือแบบมันลงง่ายมากแล้วก็โบเป็นคนที่แบบชอบใช้ฟองน้ำอยู่แล้วในการลงรองพื้นแล้วมาใช้ตัวนี้ได้แบบเฮ้ยง่ายไปใหญ่ คือมันให้การปกปิดที่โอเคแล้วก็รู้สึกเบาหน้าแล้วก็สบายมากพอใจมากเลยนะคะสำหรับ finish look ของตัว cushion ตัวนี้นะคะเวลาที่เราลงตัว cushion ไปมันรู้สึกแบบเย็นๆหน้าแล้วก็สบายมันให้แบบ look dewy นิดๆแล้วก็มีความฉ่ำน้ำนะคะยังแบบดู glow ผิวแบบสุขภาพดีขึ้นมานะคะการปกปิดปานกลางอย่างที่โบแบบ นะคิดไว้แล้วเขาก็แบบเคลมมาได้คือทุกสิ่งทุกอย่างโอเคมากเลยนะคะใครสนใจก็สามารถที่จะไปลองได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของ Lancome แต่โบไม่มั่นใจว่าที่เมืองไทยจะเข้าแล้วหรือยังแต่ว่าที่เยอรมันนะคะเข้าแล้วนะคะแล้วโบก็สั่งมาจากเว็บไซต์ของ Douglas นะคะถ้าใครที่อยู่เยอรมันแล้วสนใจอยากจะลองสั่งมาใช้ถ้าเกิดว่าใช้แล้วไม่โอเคหรือว่าไม่พอใจเนี่ยเราสามารถที่จะส่งกลับไปได้ด้วยนะคะดีมากๆเลยโบมาให้คะแนนกันก่อนดีกว่าเนอะ คะแนนที่โบจะให้นะคะเต็ม10โบให้8ละกันนะ ที่โดนตัดคะแนนไปคือเฉดสีมีให้เลือกแค่4สี อีกข้อหนึ่งคือราคาก็แพงอยู่นะ หวังว่ารีวิวของโบจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อของเพื่อนๆได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ